อุกกาบาตแห่งเทพบรรพกาล ตอนที่ 1 มีคำทำนายหนึ่งถูกจารึกไว้ในคัมภีร์หินโบราณ ว่าเมื่อดวงดาราแห่งการพิพากษาตกจากฟากฟ้า โลกจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล มันเริ่มจากคืนเดือนดับ เมื่อฟากฟ้าฉายแสงสีทองอมม่วง และพายุเวทมนต์ก่อตัวเหนือทวีปทั้งสี่ นักเวทเฒ่าแห่งอารันดอร์ขีดวงมนต์กลางท้องทุ่ง แล้วเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันกลับมาแล้ว อุกกาบาตแห่งเอลเทรอน นั่นไม่ใช่เพียงหินจากอวกาศ แต่มันคือดวงตาของเทพบรรพกาลผู้ถูกจองจำในดวงดาวนับหมื่นปี เมื่อมันพุ่งทะลุบรรยากาศ แผ่นดินก็เริ่มเปล่งแสง เส้นพลังเวทที่หลับใหลใต้ผืนโลกถูกปลุกขึ้น มนุษย์ วิหกยักษ์ เอลฟ์ และอสูรต่างก็สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของการตื่น ณใจกลางพีระมิดที่สาบสูญ องค์ราชินีแห่งแสงคำรามเสียงแหลมก่อนจะทำนายว่า เมื่ออุกกาบาตกระแทกผืนโลก เด็กที่ถือสายเลือดครึ่งเทพจะต้องเลือกว่าจะปลุกเทพเจ้าหรือผนึกมันไว้ตลอดกาล แต่ในโลกนี้ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นคือใคร เมื่อหินเทพตกกระแทก หุบเหแห่งเอลเทรอน เกิดเป็นหลุมลึกเรืองแสงสีฟ้า และสิ่งที่ลุกขึ้นจากใจกลางหลุมนั้น ไม่ใช่เศษหิน แต่เป็นร่างสูงสง่าห่มคลุมด้วยสายฟ้า เทพบรรพกาลตื่นขึ้นอีกครั้ง ใครปลุกข้า ขณะนั้นเอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งมีดวงตาสีเงินและเลือดที่เรืองแสงในความมืด ยืนอยู่ตรงหน้าท่าน โลกทั้งใบหยุดนิ่ง มนุษย์ไม่หายใจ สัตว์ไม่ส่งเสียง เสียงเดียวที่ดังขึ้น คือคำถามที่สะท้อนจากปากเทพเจ้าสู่ใจเด็กหนุ่ม เจ้าจะเป็นผู้ทำลายหรือผู้ไถ่บาปของโลกนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมหาตำนานบทใหม่ ในวันที่อุกกาบาตตกจากฟ้า และโชคชะตาโลกถูกเปลี่ยนตลอดกาล